เวลาเลย
ไปไหนอะลูก ไปไกลจัง ไปไกลจังมาตรงนี้ก็ได้ มาตรงนี้ไหม
เออไม่ได้ยินเสียงไม่ใช่อะไรหรอก
มาตรงนี้ไหม
อุ๊ยแต่เขาจัดเรียงสวยนะ
ใช่
ครูนาฏศิลป์ไงครู
pattern
เขาทำดีนะ
นาฏศิลป์ แพ็คเก็ตต้องมาครูนาฏศิลป์นะ
เออเลิศ ไปไปมามาเนาะ ไปไปมามาเนาะ เออ อุ๊ยแต่ pattern สวยอ่ะ
สวยมาก
ไม่ pattern สวยสวยสุดเลย
น้ำตาน้ำหน้าว่ะ
ยังเพลงไอ้นี่แล้วนะ
นี่ลีดจริงๆมือลีด
ชุดสวยด้วยอ่ะ
สวย
เนาะ
ดังด้วย
เออ
ดี
ตายแล้วเอาลูกศิษย์ฉันมาเต้นได้
พี่โตไว้ข้างหน้านะ เอาไว้ข้างในเออน่ารักดี
ไม่มันเป็นกรอบที่มันเป็นสมดุลอ่ะ
เดี๋ยวก็สวยเนาะ
เออเลิศมี pattern
มือลีดเลยอ่ะมือลีด ได้ทุกครั้งมันจะได้ เออแล้วก็ขึ้นหน่อย ต้นลีดเลยอ่ะมืออ่ะ ที่นำแบบนี้จะสวย น้องที่ตรงกลาง
กองเชียร์ก็ดีนะ กองเชียร์ก็ดี
สีก็ดีเลยอ่ะ
กองเชียร์ดีค่ะ สวยด้วย เล่นจังหวะไป เดี๋ยวก็กองเสียกองมาเสีย เล่นจังหวะไปหน่อย ไปแล้ว เออข้างหลังสวยว่ะ อยู่เฉยๆอ่ะ
จริง
เออ
pattern ดีอ่ะ
ลูกน้ำชา ลูกน้ำชา
pattern ดี
ของแม่
เนอะ เออ ง่าย
เออหนูก็ไอ้นี่เนาะ
เขาดักป้าย
ที่เต้นได้ก็ไอ้นี่เนาะ
เหลืองที่สอง ไม่ชอบสีไม่ชอบฟ้ามันเต็มตอนแรกก็เบื่อแต่ฟ้ามันดูเต็มดี โอ้ยสีอยู่
สีเหมือนข้างในของอันนี้
อุ้ยแปลแถวแล้ว
อุ้ยแปล
ชา
แปลแถวแล้ว
แล้วอ่ะ
แปลแถวแล้ว
เลิศนะ
เออป้าชอบแล้วเพื่อนมันดี ไข่จิ๋วให้ดู นี่บางผู้บางผู้
ไอจิ๋วไอจิ๋ว
เฮ้ยจิ๋ว
ตัวเล็กก็น่ารักดีนะ
ใส่จิ๋วก่อน
เออ เอาสิ
กองกระตายกองตาย
กองจากข้างในอ่ะเออ
กองพาตายไอ้สวยหมด
หลีดก็สวยมากอ่ะ
ดีอ่ะ เออ สวยนะ อืม เกียร์แล้วเกียร์แล้ว
ฮะ
เกียร์แล้ว
ขอเสียงปรบ